สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HA AutoReviews ช่องที่รวบรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลกให้คุณได้ชมก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารในวงการยานยนต์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของรถ SUV ในตำนานจาก Isuzu นั่นคือ Isuzu Trooper รุ่นปี 2026 รถอเนกประสงค์สายลุยที่ถูกพัฒนาใหม่หมดตั้งแต่โครงสร้างจนถึงเทคโนโลยีภายใน เพื่อให้เหมาะกับยุคใหม่แต่ยังคงจิตวิญญาณของความแข็งแกร่งและสมรรถนะออฟโรดอันยอดเยี่ยมไว้ครบถ้วน Isuzu Trooper 2026 มาพร้อมการออกแบบภายนอกที่ดุดันและทันสมัยมากขึ้น เส้นสายของตัวถังได้รับแรงบันดาลใจจากกลุ่มดั้งเดิมแต่ถูกปรับให้มีความล้ำสมัยด้วยสไตล์ที่แข็งแรงและสมบุกสมบัน ด้านหน้ามีกระจังหน้าแบบซี่แนวนอนขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Isuzu เด่นชัดตรงกลาง ไฟหน้าแบบ LED Matrix พร้อมระบบปรับสูงต่ำอัตโนมัติและไฟ Daylight ดีไซน์รูปตัว L ที่ให้ภาพลักษณ์ล้ำยุคกันชนหน้าดีไซน์ใหม่มีแผ่นกันกระแทกสีเงินช่วยเพิ่มความแข็งแรง ด้านข้างใช้แนวเส้นตัวถังที่ชัดเจนและบึกบึน พร้อมบันไดข้างและซุ้มล้อขนาดใหญ่ ส่วนด้านหลังมาพร้อมไฟท้าย LED แนวตั้งและฝากระโปรงท้ายแบบเปิดได้สองส่วน เพิ่มความสะดวกในการใช้งานแบบออฟโรด ภายในห้องโดยสารของ Isuzu Trooper 2026 ถูกออกแบบให้ผสมผสานความหรูหรากับความทนทานได้อย่างลงตัว แผงคอนโซลกลางขนาดใหญ่มีหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบลอยขนาด 12.3 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย มาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 10 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างละเอียด เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ดีไซน์ใหม่รองรับสรีระได้ดี และมีระบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นเบาะ เบาะแถว 2 สามารถพับได้แยกแบบ 60 ต่อ 40 และแถว 3 พับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของ วัสดุภายในใช้หนังแท้และวัสดุนุ่มในห่อลายจุดเพื่อเพิ่มความพรีเมียม แผงประตูและคอนโซลตกแต่งด้วยโครเมียมสีเข้ม ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และยังมีช่องชาร์จ USB Type C ทั้งด้านหน้าและหลังระบบเสียงรอบทิศทาง 10 ลำโพงจากแบรนด์พรีเมียมให้คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเดินทางไกล ด้านขุมพลัง Isuzu Trooper 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 3.0 ลิตร Blue Power รุ่นใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 200 แรงม้าและแรงบิด 450 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบใหม่ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและตอบสนองไว นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบใหม่ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ 5 รูปแบบได้แก่ Normal Sport Snow Mud และ Rock เพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพถนน ระบบช่วงล่างของ Trooper 2026 ถูกพัฒนาใหม่ทั้งหมดโดยใช้แบบอิสระด้านหน้าและมัลติลิงก์ด้านหลัง เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนนทั่วไป แต่ยังคงความมั่นคงเมื่อขับบนเส้นทางทุรกันดาร ระบบกันสะเทือนถูกจูนโดยทีมวิศวกรญี่ปุ่นให้เหมาะกับทั้งถนนในเมืองและเส้นทางออฟโรดจริง ระบบเบรกดิสขนาดใหญ่ทั้ง 4 ล้อให้การหยุดที่มั่นใจและแม่นยำ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Isuzu Trooper 2026 มาพร้อมระบบ Isuzu Intelligent Drive ที่รวมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูงไว้ครบครัน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Isuzu ยังให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ โดยติดตั้งระบบ Isuzu Connect ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อดูข้อมูลรถแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบระดับน้ำมัน การแจ้งเตือนบำรุงรักษา หรือการติดตามตำแหน่งรถผ่านแอปพลิเคชัน รวมถึงการสตาร์ทรถและเปิดแอร์จากระยะไกลได้อย่างสะดวก สำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน Isuzu Trooper 2026 ให้ความรู้สึกมั่นคงและทรงพลัง พวงมาลัยไฟฟ้าช่วยให้ควบคุมง่ายในเมือง และตอบสนองได้ดีเมื่อขับด้วยความเร็วสูง เสียงรบกวนในห้องโดยสารถูกลดลงด้วยฉนวนกันเสียงรอบคัน ทำให้การเดินทางเงียบและสบายมากขึ้น ในส่วนของราคาคาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยที่ราว 1.8 ล้านบาทถึง 2.2 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริม ซึ่งถือว่าแข่งขันได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Fortuner และ Ford Everest ที่อยู่ในระดับเดียวกัน โดยรวมแล้ว Isuzu Trooper 2026 คือการกลับมาที่ทรงพลังของ SUV ระดับตำนาน ด้วยการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความทันสมัยเทคโนโลยีล้ำสมัย และความสะดวกสบายภายในรถถือเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ชอบการเดินทางไกล และผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยออฟโรดในสไตล์พรีเมียม ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่อง HA AutoReviews ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ข่าวสารยานยนต์จากทั่วโลก และการทดสอบขับจริงที่เราจะนำเสนอให้คุณก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ